ถ้าดูแล้วชอบฝากกด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆด้วยนะครับ สวัสดีครับผม วันนี้ก็มาอยู่กับผมนะครับกับช่อง Mister WutX ทู นะครับผมกับเกม ArkSurvivalEvolved โหมด Brutal กับซีรีส์จิติมของเราอีกเช่นเคย นี่วันนี้ก็มากับม้ายูนิคอร์นคู่ใจของเจนั่นเอง เดี๋ยวแป๊บหนึ่งเห็นมีคนบอกว่าใส่ที่ขี่ของม้าได้นะ เฮ้ยม้ามันมีไอ้นี่ด้วยว่ะ ความสูงนี่ ถ้าเราเอาไปผสมเรื่อยๆมันก็น่าจะสูงเท่ากับยูนิคอร์นได้นะ เออมันมีความสูง มันมีนี่ว่ะ หรือนี่นี่ยูนิคอร์นก็มีนะ สองจุดห้าสาม อันนี้ สองจุดสี่สอง เออ ก็ว่าอยู่ทำไมยูนิคอร์นตอนนี้มันสูงสูงแปลกนะ ลืมเอาที่ขี่ออกมา ก็ว่าอยู่ว่ามันหายไปไหน เออ มันใส่ได้นี่หว่า แต่มันไม่เท่ทุกคนเห็นไหม มันแบบโอ้ กระโปกมากทุกคน แต่มันก็ดีนะครับผม ก็มันจะมี armor มานะ เออ ก็ถือว่าดี ม้านี่ก็ขี่ได้เลยใช่ไหม โอเค เออ ก็ขี่ได้นี่หว่า เดี๋ยวม้านี่เอาไปรวมกับยูนิคอร์นเลยนะ ไว้ไหนดีวะ แบบเป็นหน้าเป็นตาของบ้านเรานะทุกคน จอดไว้ตรงนี้ดีกว่านะ ใต้ต้นไม้ นี่ แล้วก็ยูนิคอร์น เอา เอาที่ขี่ออกด่วน โคตรลาว ไม่สวยเลย ใส่ที่ขี่ ไม่เท่ทุกคน ถอดออก ถอดออก ถึงมันจะมี armor เพิ่มมา ยี่สิบห้า ก็ตามนะ แต่ถ้าแบบ armor เราแบบในอนาคตนะ แบบมีสักร้อยสองร้อยก็น่าจะใส่ armor ให้มันนะ สำหรับยูนิคอร์นเพื่อความถึกนะ เออ แต่ตอนนี้ไม่ต้องนะ คือมันแบบไม่ต้องใช้นะ ตอนนี้เออ มันสวยอยู่แล้ว นี่เราจะมาใช้เครื่องนี้กันนะ ก็คือที่ craft เทคนะ อันนี้บอกเลยของแบบของเทค craft แบบเหมือนกับของธรรมดาธรรมดา ก็คือมันเร็วมากทุกคน ตอนนี้น้ำหนักค่อนข้างเยอะ หนักอะไรวะ โอ้ อันนี้หนัก หนักเกิน เอาสักสิบอันพอ วิ่งไม่รอด เจแบบโอ้โห ตัวหนักกันเลยทีเดียว นี่ก่อนจะทำคลิป ผมก็ได้มาสร้างตรงนี้ไว้ คร่าวๆนะ ก็คือจะเป็นที่วางแบบเครื่องคราฟของเรานั่นเอง นี่จะวางไว้กลางแม่น้ำเลยนะ ตรงนี้แบบเด่นๆนะทุกคน เดี๋ยววางแลนด์มาร์กก่อน ว่าจะเอาแบบมุมไหนนะ ให้มันเข้าตรงกลางนะทุกคน เดี๋ยวจะไม่สวย คือตรงนี้จะเป็นส่วนกลางของบ้านเราเลย วางไว้แล้วโอ้ย โคตรจะเท่ แต่กูเดินไม่ได้ อีกรวก กูติด คือมันใหญ่เกินทุกคน ใหญ่มาก และเดินไม่ได้มันติด เอา กระโดดก็ไม่ได้ ไอ้บ้าเอ้ย แต่น่าจะวางไว้ตรงนี้แหละ เดี๋ยวเดินติดยังไงเดี๋ยวค่อยว่ากัน เดี๋ยวค่อยมาแก้นะ โอ้ ลำบากเชี่ย เฮ้ย ขอขึ้นไปเนี่ย ไป ไปสักนิดนึง กระโดดตุ๊บ ได้ละ ด้านหลังนี้มีทางเดินอยู่ โอเค แจ๋ว ตรงนี้ต้องวางเพิ่มนะ เดี๋ยวกันก่อน ฮึบ โอ้ย มันแบบ โอ้ย ใหญ่ ใหญ่มากทุกคน แบบเดินไม่ได้กันเลยทีเดียว ตรงนี้กั้นแบบเป็นบันไดนิดนึง เดี๋ยวจะล่วงนะทุกคน ตรงนั้นก็เว้นไว้ก่อน เพื่อแบบเราจะเอามาเสริมนะ ก็คือมันไม่พอทุกคน มันต้องวางเพิ่มไปหนึ่งบล็อกนะตรงนี้ ถึงจะสามารถเดินได้นะ เออ แล้วก็ด้านละด้านข้างก็จะเป็นพวกตู้เซฟนะ แล้วก็จะขยับเครื่องย่อยมาไว้ตรงนี้ด้วยทุกคน เพื่อผลิตเหล็กกับซีเมนต์ เพื่อเอามาใส่ในเครื่องเทคของเรา ในอนาคต เออ ตอนนี้เก็บไว้ก่อน โปรเจกต์นี้ได้ใช้แน่นอน แล้วก็ได้ใช้จริงๆด้วยนะ นี่มันก็เท่นะ แต่มันหันข้างผิดไปนิดนึง ถ้ามันหันแบบไปหาเจ้ากีก้าก็น่าจะสวยนะ แต่ก็เอาเถอะ ไม่เป็นไร แบบนี้ก็ได้ แบบนี้ก็สวยอยู่ นี่ ก็จะประมาณนี้นะ แล้วก็เราก็ขาดเป็นทีเร็กนะ มาอยู่ตรงนี้ มาอยู่ขวามือของกีก้าของเรา แล้วก็เอาสัตว์ตรงนี้หันหน้าเข้าไปหากีก้านะ แล้วก็แบ่งให้เท่ากันไปอยู่สองฝั่งนะ ก็น่าจะเท่นะ เออ ความคิดพี่นะ เท่อยู่ โอเค วันนี้มาจับสัตว์กันเหมือนเดิม ยาคูณสิบก็เหมือนเดิม ไม่เหมือน ไม่ลดเลย มีเท่าไหร่ก็เท่านั้นแหละ ลดไปวันละอัน แล้วเรามีเยอะด้วยไง นี่ทุกคนอย่าดราม่ากันนะ เราต้องสละ ตัวนี้กันอีกแล้ว เพราะมันเป็นตัวธรรมดา เราไม่นิยมใช้นะครับผม เออ เรานิยมใช้แบบตัวแสงทุกคน บ้านเราต้องอัปเกรด ตัวแสงใช่ไหม อันนี้ไง เออ คลิปก่อนเราเอามันไปเชือดแบบต่อหน้าต่อตาแบบตัวต่อไปที่เราจะจะได้มา มันแบบทำร้ายจิตใจกันเกินไปนะ เออ มันอุตส่าห์แบบเอาไปฟาร์มแบบพวกไฟเบอร์ให้เราตั้งเยอะตั้งแยะนะ แต่เราไปทำกับมันแบบ คนแบบแบบแบบสัตว์ไม่มีหัวใจนะ เออ โอ้โห สงสารว่ะ แต่ก็ นะ เราต้องเลือกทางที่ดีกว่านะทุกคน ขอขโมยเนื้อด้วย นี่ ไป let's go ทำภารกิจของเราก็คือจับสัตว์เหมือนเดิม ของน่าจะพอ ตัวนี้ก็น่าจะสวยนะสำหรับพี่นะ เพราะมันก็สามารถเอาไปเล่นได้แบบหลากหลายมากนะสำหรับเจ้าหมี ก็คือฟาร์มก็ได้แล้วก็เอาไปบู๊ไปแบบเล่นแบบลุยแหลกก็ได้นะตัวนี้ ครบเลยบอกเลย ความสามารถไม่แพ้กับเล็บยาวเลย มาทำการเรียกออกมา สิบหก แอมเบอร์กันเลยทีเดียว แต่เรามี ยี่สิบ ฮึบ หุยสีม่วงหุยโคตรสวย บอกเลยตัวนี้สวยมากทุกคน ทำการนอนก่อนอย่าลืมนอนนะ ก่อนจับสัตว์อย่าลืมนอน จำไว้ให้ดี อย่าลืมเด็ดขาด อันนี้ไม่ได้ ลืมอะไรก็ลืม อย่าลืมนอน ไม่งั้นรอนาน ทิ้งไว้ตรงนี้ แล้วก็ออกมาตรงนี้ กระโดดยิงทุบ เฮ้ยเฮ้ยยืนสองเท้าอ่ะ โคตรเฟี้ยว เฟี้ยวเฟี้ยวเฟี้ยว เฟี้ยวง้อ เฟี้ยวง้อ กระโดดยิงไปเลย แต่มันลงไปด้านล่างก็ได้นะ เฮ้ย ไม่โดน เนี่ยมันเหยียบตรงนี้น่าจะยิงได้อยู่ แต่เราไม่เท่ทุกคน แต่เราต้องเลือกทางที่แบบ ง่ายกว่าแล้วก็ชิลกว่าอยู่แล้วทุกคน นี่ลงมาตรงนี้เลย มันน่าจะไม่ถึงนะ นี่ยิงตูด อัดตูด ใครอยากให้ตัวนี้เป็นสีอะไรก็เม้นไว้ได้นะ เดี๋ยวหลังจากคลิปนี้หรือคลิปอื่นเดี๋ยวพี่ไปเปลี่ยนให้นะ ตามแบบใจ แบบ เอฟ ซี เลย อยากได้ตัวนี้สีอะไร แต่ในใจพี่ก็อยากได้สีแดงนะ เออแบบแดงแดงแดงไปเลย น่าจะสวยนะ เหมือนสีตัวนี้มันจะไม่ค่อยเปลี่ยนนะ เห็นเป็นสีม่วงอยู่ตั้งนานแล้ว เปลี่ยนหรือเปล่าไอ้หนุ่ม มันน่าจะเป็นแบบสีแบบสถิตนะ ตัวนี้เหมือนกับอาเจนนะ ถ้าเราเปลี่ยนแล้วมันก็จะเป็นสีนั้นแบบตลอด ล่วงดิ เฮ้ยหลายดอกอยู่นะ ทำเป็นเล่นไป แต่มันมีอาการแล้วไง อาการเป็นยังไงลูก มึนๆไหม มึนๆไหม แต่มันก็ยังชิวนะ ดูดิ มันเดินชิวมาก ค่าสลบมันเท่าไหร่วะ โอ้โห สองหมื่น ทำเป็นเล่นไป โคตรจะเยอะ ล่วงเถอะ น่าจะอีกดอกเดียว ล่วงแน่นอน การันตี โอ้ย เกือบทุกคน เกือบไม่ล่วง <laughs> เชี่ยไปบอกเขาการันตี ไม่ล่วงนี่แบบฮาเลยนะ ฮากริบ ทึบใส่เข้าไป นี่รอแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวก็ได้ ไม่นานเกินรอ เทมมิ่งลดนิดนึง ไม่เป็นไร นี่ลดไป น่าจะหนึ่งเลเวลนะ แต่ก็ไม่ได้ซีเรียส สองเลเวลแล้ว โอเค ลดไปสองเลเวลกันเลยทีเดียว แต่ก็ไม่ได้ซีขนาดนั้นทุกคน ได้มาแล้ว โอ้ยสี โอ้ยโคตรแจ่ม แจ่มโบ๊ะ ปิดไฟ อุ้ยดูดิ สวยมากทุกคน สีแบบโอ้โห ถ้าเป็นสีแดงนะ กูบอกไว้เลย สวยจัดตัวนี้ สีแบบจะเด่นมากๆเลยนะ สำหรับหมี โอ้ย ใครไม่มีบอกเลย ไปลงเลย ดันล่าสุด ง่ายมากนะ อันล่าสุดนี่ และบอกเลยคุ้ม ได้หมีมาด้วยนะ มันมาแบบนานๆทีนะตัวนี้ สีค่อนข้างจะสวยเลยนะ ตอนที่เราขี่ ใครยังไม่มีบอกเลย ไปหามา สีเราอยู่ไหนวะ สี สีแดง สีไม่แดงไม่มีแรงเดิน จะหมดแล้ว สีแดง งั้นก็ทำใหม่ไปเลย เรามีเยอะ ผงแอม ผงแอมเบอร์อะ เรามีไปเกือบพัน บอกเลย เอ้า ลืมมันกดตามมาอยู่ สต็อปก่อนลูก ใจเย็น ไม่ต้องรีบ ได้เล่นแน่นอน นี่ เอาออกมาหนึ่งร้อยแล้วก็ใส่เข้าไป นี่ สีแดง ฮึบ น่าจะพอนะ แปดอัน อุ้ย ทำไม ทำไมมันเป็นสีแบบนี้วะ แปลกๆนะสี <laughs> เออ แปลกๆนะ แปลกดีทุกคน แต่ไม่เป็นไร สีสวยให้อภัย ขี่หน่อยละกัน เฮ้ย มันเปลี่ยนสีนี่หว่า นี่มันเปลี่ยนสีไปแล้ว อันนี้เป็นสีแบบฟ้าๆนะ สีนี้พี่ก็ชอบนะ ที่จริงอ่ะ นี่ เฮ้ย เป็นสีเหลือง เฮ้ย สีนี้ก็สวย แต่พอลงมันจะเป็นแบบสีแตกๆนิดนึง แต่ก็ให้อภัยตอนขี่สวยมาก เดี๋ยวมาดู status เริ่มต้นสำหรับหมีตัวนี้นะ เลือดให้มาที่ เจ็ดพันแปดร้อย แล้วก็ stamina ห้าพันสองร้อย น้ำหนักค่อนข้างจะเยอะเลยทีเดียว หนึ่งพันแปดร้อย นะ แล้วก็ damage แปดร้อย speed สองร้อย กว่ากันเลย ใส่สร้อยให้น้องเป็นที่เรียบร้อย เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพ อ้าว <laughs> ไอ้เชี่ยน้อง หลับเฉย ตื่นมาก่อน เอาแล้วหมีกูหลับด้วย <laughs> เออ สวยแล้วไง กูจะได้รีวิวไหม มึงดูค่าสรุปมัน ดู โอ้โห ห้าหมื่น <laughs> รอนานแน่นอนทุกคน เออ เดี๋ยวมารอรีวิวกันอีกรอบตอนน้องตื่นกันเลยนะ คือน้องง่วงมากนะตอนนี้ โอ้โห สลบเกลื่อนเลย แต่มันใส่สีได้อยู่นะ นี่ ยัดสีเข้าไป <laughs> เออ เดี๋ยวพี่ขอทำสีทำอะไรเสร็จเดี๋ยวเราเอาไปบูกันดีกว่านะ เออ ตอนนี้ให้น้องแบบนอนพักผ่อนไปก่อนนะทุกคน ค่าสลบน้องแบบเยอะมาก เดี๋ยวมาเจอกันอีกครั้งนะ ตอนน้องตื่นกันเลยทีเดียว โอเคครับผม ตอนนี้เจเราก็ได้ทำการขี่เจ้าหมีได้เป็นที่เรียบร้อยนะ ก็คือแบบตอนนี้มันก็ฟื้นจากการง่วงนอนของมันแล้วนะ ก็สีที่เราต้องการก็คือสีแดงเราก็ได้เป็นที่เรียบร้อย นี่เท่มาก นี่ยืนแบบโอ้โหโคตรเฟี้ยว ทำการฟาร์มได้เหมือนเดิม ฟาร์มพวกไฟเบอร์ได้นะครับผมตัวนี้ แล้วก็จะเป็นเบอร์รี่ก็ได้นะตัวนี้ บอกเลยคุ้มตัวนี้จับเลย ใครอยากได้แบบตัวสวยๆตัวนี้แนะนำเลย ตบได้ด้วย นี่ตบตบ นี่ค่อนข้างจะแรงอยู่นะสำหรับ damage เป็นตัวหนึ่งที่พี่ชอบ เฮ้ย เอาคาโน่ ตายแล้วละ ยังไม่ได้อะไรเลย เฮ้ย ตรงนี้ปั่นป่วนว่ะ ปั่นป่วนแบบนี้พี่ชอบ พี่ชอบ มาดิ มาดิ สเต็กโก มาดิ ล่วง แตกไปสามตรงนี้ เอ้ย ปากแหลม ตบ ตบ ตบเกลียน นี่ ตบเกลียนแตกไปเลย ตอนนี้อย่าไปเล่นมัน เดี๋ยว stamina เราจะหมด เพราะมันจะพ่นแบบแก๊สนะ แล้วก็ stamina เราจะหายนะ ทางที่ดี หลีกเลี่ยงนะ นี่ โคตรเท่โบกมือซะด้วย เจ๋ว เฮ้ยด้านหน้ามีประเด็น มีประเด็นต้องมีพี่ต้องมีเจ เจมาแล้ววิ่งชาร์จมาแล้วตบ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 ก่อน ตบดิตบดิตบตบนี่ อัดเจเหรอ มาดิเฮ้ยทีเร็กเมื่อกี้เหมือนจะไม่เห็นนะแม่งวาร์ปมาเฉย เดี๋ยวเดี๋ยวขอเล่นเป้าใหญ่ก่อนทีเร็ก โอ้โหแต่เลเวลมันค่อนข้างจะน้อยไปหน่อย นี่ขอ drop Alpha Rex มาหน่อยแถวนี้ จะเอาหมีเราไปตบเกรียนทีเร็กซะหน่อย เอามามามาพาพวกนี้ไปด้วย เดี๋ยวพี่จัดการเองแถวนี้พี่เก็บเรียบ ไม่เว้นสักตัว เอาตายมาแล้วอ่ะเออ damage เร็วดี เร็วมาก damage เฮ้ยยังยังยังเหลือ ผู้รอดชีวิต ตบ ตบปาบคอยกัดทีนึงแต่ก็ตบปาบกัดเฮ้อ combo combo เอเอกิโลมีเยอะเกินไปแล้วนะนี่ ต้องแบบควบคุมประชากรสัตว์ให้ดีนะทุกคน ไม่งั้นมันจะเฟ้อนะ นี่ประจับแบบประชากรมันเยอะเกินไปมันก็ไม่ดีนะทุกคนเฮ้ยตรงนี้ แหล่งไฟเบอร์เลยนี่หว่าฟาร์ม แต่ที่จริงไฟเบอร์เราก็เหลือเฟือนะ เฮ้ยสามร้อยกว่าอาเจนทวิตตัวนี้แหละให้เลเวลเราค่อนข้างจะเยอะ ขามาไอ้กรวก เฮ้ยเลเวลเยอะทั้งสองเลย เอ้ยแจ๋ว ถอยหลังกัดนี่คือสูตรนะ นี่ทุกตัวใช้ได้ เอ้ยเฮ้ยหมาหมาอย่ามาแจม ประตูหลังพี่ปิดอยู่อย่ามาเข้าด้านหลังเฮ้ยสี่ร้อยห้าสิบ แบบนี้พี่ชอบตบปาบเข้าไป อย่าเห่าอย่าเห่า เห่าอยู่ได้ไม่ชอบ ได้มาสองขั้นชิวๆนี่นั่งบกมือสะบัด โคตรจะเฟี้ยว ตัวนี้ก็คือแบบถ้าเราแบบ วิ่งไปเรื่อยๆมันจะวิ่งเร็วมาเฮ้ยตัวสีแดงด้านซ้ายโคตรสวยนะ เออถ้าแบบเลเวลเยอะเราน่าจะจับนะแต่เรายังไม่มีเบียร์นะ เออมันต้องมันต้องจับด้วยเบียร์นะตัวนี้ เฮ้ยติด ช้างครับพี่มาแล้วมามา แตกอย่างเร็วตายอย่างเร็ว นี่เลเวลสี่สิบห้าไม่ต้องไม่ต้องพูดถึง สวัสดีครับพี่เสือพี่เสือ ล่วง ล่วงลายต่อไป ใครจะแบบต่อคิวบ้างทุกคน มาเลย ตาหน้าเข้ามาเลย ยกเว้นกีก้ากับไททัน ตัวอื่นได้หมด นี่วิ่งโคตรเร็ว แต่มันจะโหลดทรัพยากรโคตร โคตรโคตรเลยนะ แบบมันจะไม่ค่อยโหลดนะ แล้วก็กระตุกถ้าเราแบบวิ่งเร็วๆ เราต้องค่อยๆเดิน ค่อยๆเดิน เพราะโทรศัพท์พี่มันแก่แล้วทุกคน พี่ใช้มาเกือบเจ็ดปีแล้วมั้ง เออ ถ้าจะไม่ผิด แม่งซื้อโคตรนาน ใช้คุ้มมากนะ iPhone หก เอส ตอนนี้ก็เล่นได้อยู่ แต่พออัดคลิปมันก็กระตุกบ้างเล็กน้อยนะ เดี๋ยวรอเครื่องใหม่พี่ทุกคน บอกมาตั้งแต่ต้นปีนี่จะปลายปีจะปีใหม่แล้ว กูยังไม่ได้ซื้อเลย <laughs> เออ ภาระมันเยอะทุกคน อยากให้พี่ซื้อใหม่ก็ดูเยอะๆทุกคน ตอนนี้พี่กลับมาลงคลิปบ่อยแล้วนะ เออ ก็ไม่ต้องสนับสนุนตัง Wallet อะไรเยอะแยะมากมาย ขอแค่หนึ่งไลค์ก็พอแล้วทุกคน แล้วก็เข้ามาดูทุกวัน แค่นี้พี่ก็มีความสุขแล้ว นี่ ไลค์ตบไม่มีใครดูกูก็ลง มาดิ โอ้ยพวกนี้มันพวกกากนะ เราต้องเล่นแบบเป้าใหญ่ๆก็คือ ทีเร็ก อย่างเดียวนะ คู่ปรับที่ดีที่สุดของเราในตอนนี้ ณ เวลานี้ก็คืออัลฟานะ แต่มันไม่มีอัลฟาไง ให้เราตบเล่น ก็มีแบบที่แบบประมือกับเราได้ก็คือ ทีเร็ก นะ ที่แบบสูสีนะ แต่ก็ห่างชั้นนะ เออ เราแบบมันโหดเกินไปนะ นี่ ไม่มีอะไรเอาพี่ลงนะ นอกจากลิฟต์ อืม แค่นี้แหละ ไม่อยากจะโม้เยอะ อุ้ย ตัวนี้ค่อนข้างอึด อึดทนนาน ไม่น่าจะใช่ ไม่น่าจะใช่ ไม่รู้อะไร พูดไปเรื่อย มา เมื่อก่อนแบบผมจับอาเจนไม่ได้เลยนะ แบบตอนที่ผมเล่นแรกๆอ่ะ ผมใช้แบบธนูกากๆเลย แล้วก็เอามายิงอาเจน แบบยิงเลเวลน้อยเลยนะ แต่พอมันจะสลบใช่ไหม มันแบบบินหนีพี่ตลอดเลย พี่ไม่เคยได้ขี่อาเจนเลยนะ ตั้งแต่เมื่อก่อนเลย ตอนที่พี่แบบกระโปกอยู่เลยแบบเล่นไม่เป็นนะ เออ มาเล่นแรกๆ พี่ได้แบบพาราซอตัวหนึ่งกับดีโร่พี่ก็ภูมิใจแล้วทุกคน โอ้โห แล้วก็มีโดโด้สองตัวเมื่อก่อน โอ้โห โคตรภูมิใจแม่งกูได้โดโด้แล้วเว้ย เออ เข้าใจ feel ไหมแบบตอนใหม่แบบมาเล่นใหม่ๆแบบ แบบตอนเกมเข้าใหม่ๆเลย ตอนนั้นแบบเราดูแบบพี่บอลไง เออ เขาเล่นในในคอมไง มันแบบมีเข้าแบบมือถือมาเราก็อยากเล่นไง เราแบบไม่มีตังค์ไง แบบไปซื้อแบบในคอมอะไรงี้ เออ ตอนนั้นแบบโอ้โหเห่อมากนะ จับโดโด้ได้แม่งกูโคตรดีใจเลย <laughs> ตอนนี้แบบงงกับตัวเอง แม่งกูดีใจไปได้ไงวะ เออ ตั้งแต่เราเล่นมาประมาณสามปีแล้วนะ สำหรับเกม ARK นะ สามสี่ ปีแล้ว ก็พัฒนาไปค่อนข้างเยอะนะ สำหรับตัวพี่นะ สำหรับ สเต็ปการเล่นอะไรก็พัฒนาไป ค่อนข้างเยอะนะ เออ แต่พี่ก็ไม่ได้รู้ไปหมดทุกสิ่งทุกอย่างนะ บางทีก็ต้องถามคนที่รู้ เออ มีคนรู้เยอะกว่าพี่นะ แต่ก็มีคนที่ไม่รู้ เยอะกว่าพี่ด้วยก็ ใครรู้ก็มาเม้นใต้คอมเมนต์ได้นะ แล้วก็พี่ก็เอามาบอกคนที่ไม่รู้ต่อต่อไปนะ ให้เขาได้รู้ได้เขาได้เก่งต่อไปนะ แต่เสียดายก็คือเกมนี้จะไม่อัปเดตแล้วนะ เออ ถ้าอัปเดตบอกเลยมีคนเล่นเยอะมากนะเกมนี้ เออ เป็นเกมดี แต่ไม่ยอมอัปเดตนะ ผมก็ไม่เข้าใจนะ แบบอัปเดตแบบสัตว์เพิ่มสัก หกเจ็ดตัวแบบให้แบบมันแบบมีชีวิตชีวามากกว่านี้นะ ไม่ใช่แบบอัปเกรดแต่แบบ dungeon นะ เออ มาเรามาบ่นแค่นี้พอ เดี๋ยวแบบ จะเบื่อกันนะทุกคน ตัวนี้บอกเลยดีมาก ใครอยากได้ก็ dungeon ล่าสุดเลยทุกคน ง่ายมากๆ ชุดเกราะ อ่า เหล็กนะครับผม เซตหนึ่ง พอแล้ว ไม่แตกแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ทุกคนรับประกันได้เลย เออ ลองไปลงกันดู แล้วก็ save บ่อยๆนะ แบบถ้ามือใหม่แบบอยากได้แบบตัวแสงแบบหล่อๆเท่ๆเหมือนเจเราก็ ลองไปหาจาก dungeon ดูนะครับผมก็ไม่ได้ยากนะ เราต้องลองแบบของใหม่ๆบ้างนะ ใครที่ไม่เคยลง dungeon ก็ลองไปฝึกดูคลิปดูอะไรก็ดูกันไปเรื่อยๆ แล้วก็ฝึกลงไปเรื่อยๆ ก็ ลงสัก สองสาม ดันก็น่าจะชินนะครับผม เออ ก็สำหรับวันนี้ก็น่าจะทิ้งท้ายเพียงเท่านี้เลยนะ ใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดติดตาม กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับผม เพื่อทำคลิป ต่อๆไปนะ และเจอกันคลิปหน้านะครับผม บาย